สวัสดีครับทุกท่าน ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้ หลายครั้งที่จิตใจเราต้องเผชิญกับความวุ่นวาย ความกังวล และความไม่แน่นอน เรามักจะแสวงหาที่พึ่งทางใจ และหนึ่งในหนทางที่ผู้คนเลือกใช้มายาวนาน นั่นคือการสวดมนต์ แต่เคยสงสัยกันไหมครับ ว่ามนต์ที่เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆนั้น แท้จริงแล้วคืออะไร เป็นเพียงถ้อยคำที่เปล่งออกไป หรือมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น วันนี้เราจะพาไปสำรวจแก่นแท้ของมนต์ตามหลักพุทธธรรม เพื่อไขความกระจ่างในพลังที่แท้จริงไปพร้อมกันครับ เมื่อพูดถึงคำว่ามนต์ หลายคนอาจนึกถึงภาพของคาถาอาคม การเสกเป่า หรือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ ที่ปรากฏในนิทาน หรือภาพยนตร์แฟนตาซี ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีรากฐานมาตั้งแต่ยุคโบราณ โดยเฉพาะในอารยธรรมอินเดียที่มีมาก่อนแต่พุทธกาล มนต์ในความหมายดั้งเดิมของศาสนาพราหมณ์ มักจะหมายถึงบทสวดศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้สื่อสารกับเทพเจ้า เพื่อขอพร หรือแม้กระทั่งควบคุมพลังธรรมชาติบางอย่าง แต่ในทางพระพุทธศาสนาแล้ว มนต์มีความหมายที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้นมากครับ คำว่ามนต์มาจากรากศัพท์ภาษาบาลีสันสกฤตว่ามนะ ที่แปลว่าใจ ความคิด การตรึกตรอง รวมกับตระที่แปลว่าเครื่องมือ เครื่องปกป้อง เครื่องปลดเปลื้อง ดังนั้นเมื่อนำมารวมกัน มนต์จึงหมายถึงเครื่องมือสำหรับฝึกใจ หรือสิ่งที่ทำให้ใจสงบและหลุดพ้นจากกิเลส เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ และผ่องใส หัวใจสำคัญของมนต์ในพระพุทธศาสนา ก็คือการเป็นพุทธพจน์ หรือพระดำรัสของพระพุทธเจ้าครับ ไม่ใช่คาถาที่สร้างขึ้นเอง แต่เป็นพระธรรมคำสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ และแสดงไว้ด้วยพระปัญญาอันบริสุทธิ์สูงสุด การสวดมนต์จึงไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงท่องจำให้จบๆไป แต่คือการน้อมนำพระปัญญาและคุณธรรมอันสูงสุดของพระพุทธเจ้า เข้ามาสู่จิตใจของเรา เป็นการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับความดีงาม และความจริงอันบริสุทธิ์ที่อยู่เหนือกาลเวลา เป็นการซึมซับเอาหลักธรรมอันประเสริฐ เข้ามาหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราให้เบิกบานและมีพลัง แล้วทำไมมนต์ถึงมีพลังหรือผล คำถามนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความหมายของมนต์ในฐานะที่เป็นเครื่องมือฝึกใจนี้เองครับ พลังของมนต์ไม่ได้เกิดจากเสกสรรปั้นแต่งด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่มาจากกลไกการทำงานของจิตที่ได้รับอิทธิพลจากพระธรรมและความบริสุทธิ์ของพระรัตนตรัย เมื่อเราใช้มนต์เป็นเครื่องมือในการฝึกใจ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือผลจากกุศลจิต ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเราเริ่มสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ จิตของเราจะจดจ่ออยู่กับการระลึกถึงพระพุทธคุณ อันหมายถึงพระปัญญา พระกรุณา พระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมคุณ คือคุณของพระธรรมคำสอนที่นำทางให้พ้นทุกข์ และพระสังฆคุณ คือคุณของพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การที่จิตของเราผูกพันอยู่กับความดีงามอันบริสุทธิ์เหล่านี้ เป็นการสร้างกุศลจิตขึ้นในใจของเราครับ กุศลจิตนี้เองที่ก่อให้เกิดความสุขสงบภายใน เป็นกระแสที่นุ่มนวลเย็นสบายที่แผ่ซ่านไป เพราะกุศลจิตที่เกาะเกี่ยวกับความดีงามย่อมเป็นสุข ความสุขนี้เป็นสุขที่แท้จริง ไม่ได้ปรุงแต่งจากภายนอก กุศลนี้เองเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เราพร้อมรับสิ่งดีๆ คือคิดดีพูดดีและทำดี ในชีวิตประจำวัน จิตใจของเรามักจะฟุ้งซ่าน คิดเรื่องราวต่างๆมากมาย บางครั้งก็เป็นเรื่องไร้สาระ บางครั้งก็นำมาซึ่งความกังวล แต่มนต์ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการฝึกใจของเราให้สงบและจดจ่อ การสวดมนต์ด้วยความจดจ่อ การออกเสียงที่ชัดเจน การกำหนดรู้ความหมายของบทสวด เป็นอุบายวิธีหนึ่งในการฝึกจิตให้ลดความฟุ้งซ่าน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเกิดสติและสมาธิ เมื่อจิตใจเราสงบ มีสติมีปัญญาในการพิจารณา สิ่งเหล่านี้ย่อมส่งผลให้การตัดสินใจและการกระทำในชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างถูกต้อง นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างเป็นเหตุเป็นผลตามหลักกรรม ดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่า อาสัชชายะมลามันตา แปลว่ามนต์มีการไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน นี่คือพุทธพจน์ที่ย้ำให้เห็นความสำคัญของการสาธยายและทบทวนธรรมะ ซึ่งเป็นการฝึกจิตไปในตัว ทำให้มนต์ของเราไม่เป็นมลทิน และยังคงทรงพลังอยู่เสมอ หากเราไม่ฝึกฝนไม่ทบทวน มนต์นั้นก็อาจเลือนหายไป เช่นเดียวกับจิตใจที่ขาดการฝึกฝน ก็ย่อมฟุ้งซ่านไม่สงบ อธิบายเพิ่มเติม มลทินของมนต์ในพุทธพจน์ที่ว่า มนต์มีการไม่ท่องบ่นเป็นมลทิน ไม่ได้หมายถึงความเศร้าหมองของตัวบทสวดโดยตรง แต่หมายถึงการที่มนต์นั้นเสื่อมค่าเสื่อมประโยชน์ หรือไม่สามารถแสดงอานุภาพได้อย่างเต็มที่ เปรียบเหมือนความรู้หรือทักษะต่างๆ ที่เรามี หากเราไม่หมั่นทบทวน ไม่หมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ความรู้นั้นก็จะค่อยๆเลือนหายไป ไม่จดจำไม่คล่องแคล่ว หรือไม่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง ฉะนั้นมลทินของมนต์จึงหมายถึงการที่บทสวดอันเป็นพุทธพจน์นั้นไม่เกิดผล หรือเกิดผลไม่เต็มที่ เพราะขาดการสาธยายคือการท่องบนทบทวน และพิจารณาความหมายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม หากทำด้วยใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความตั้งใจ ผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกัน การสวดมนต์ก็เช่นกันครับ เมื่อสวดด้วยใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยและความตั้งใจแน่วแน่ พลังจิตที่รวมเป็นหนึ่งจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจ ทำให้เกิดความมั่นคงทางอารมณ์ เกิดความเชื่อมั่นในคุณความดี และเป็นจุดเริ่มต้นในการนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ดังพุทธพจน์อันเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนาที่ว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา แปลว่าธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ นี่คือหัวใจสำคัญครับ เมื่อใจของเราเป็นใหญ่เป็นประธานในทุกสิ่ง มนต์ก็คือเครื่องมือที่ช่วยนำพาใจให้สร้างสรรค์สิ่งดีงามได้จริง ไม่ว่าจะเป็นความสงบสุข ปัญญา หรือแม้แต่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อจิตของเราบริสุทธิ์ มีกุศลจิตเกิดขึ้น จากการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมรักใคร่และปรารถนาที่จะปกปักรักษาผู้ที่มีจิตใจดีงาม และสวดมนต์ด้วยความเคารพศรัทธา นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นหลักการที่ว่าสิ่งดีงามย่อมดึงดูดสิ่งดีงาม เปรียบเป็นแสงสว่างที่ดึงดูดผู้มีคุณธรรมให้เข้ามาเกื้อกูลและคุ้มครอง หรือก็คือเรื่องกรรมดีย่อมนำมาซึ่งผลที่ดีครับ อย่างไรก็ตาม มีอีกความเข้าใจหนึ่งเกี่ยวกับมนต์ที่หลายคนคุ้นเคย คือการที่เชื่อว่ามนต์นั้น สามารถบันดาลผลหรือให้ฤทธิ์ได้โดยตรง ซึ่งบางครั้งก็ดูคล้ายกับเรื่องไสยศาสตร์ หรืออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ประเด็นนี้เองที่นำมาสู่ข้อถกเถียง และความเข้าใจผิดได้ง่าย ในทางพระพุทธศาสนาก็ยอมรับว่ามีวิชาหรือความรู้พิเศษที่สามารถทำให้เกิดผลบางอย่างได้จริง ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นมนต์ฤทธิ์หรือมนต์ที่มีอานุภาพพิเศษ แต่การที่จะทำได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพียงแค่ท่องจำถ้อยคำ ผู้ที่สามารถกระทำเช่นนั้นได้จะต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจจิตที่แข็งแกร่ง จากการฝึกฝนกรรมฐานหรือการบำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานและถูกทาง จนจิตมีพลังอำนาจพิเศษเกิดขึ้น เช่นเดียวกับครูบาอาจารย์บางท่านที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของอภิญญาหรือฤทธิ์ต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามหลักวิชาของท่าน เพราะฉะนั้นเราจึงไม่อาจสามารถปฏิเสธผลของมนต์ ในลักษณะนี้ได้เสียทีเดียวว่าไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่สำคัญและต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง คือเรื่องของจริงหรือของปลอมครับ เนื่องจากผลของมนต์ฤทธิ์เหล่านี้เป็นเรื่องของนามธรรมที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยประสาทสัมผัสปกติ การจะรู้ว่าใครมีอำนาจจิตจริง ใครเป็นของจริงของปลอมนั้น จึงเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก และอาจนำไปสู่การหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ง่าย การจะพิจารณาในเรื่องนี้ควรยึดหลักกาลามสูตร คือไม่เชื่อในทันที ไม่เชื่อเพราะบอกต่อกันมา ไม่เชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์ของเรา แต่ให้พิจารณาด้วยปัญญา เมื่อเห็นว่าสิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และไม่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนแล้ว จึงควรเชื่อและนำไปปฏิบัติ สรุปแล้วมนต์จึงไม่ใช่แค่ถ้อยคำที่เราเปล่งออกไป แต่คือพลังแห่งปัญญา พลังแห่งกุศลจิต และพลังแห่งความตั้งใจ ที่เกิดขึ้นจากการที่เราน้อมนำพระธรรมเข้ามาสู่จิตใจ และแม้จะมีมนต์ฤทธิ์ที่อาจมีผลบางอย่างเกิดขึ้นจริง ซึ่งต้องอาศัยอำนาจจิตของผู้ปฏิบัติ และความระมัดระวังในการพิจารณา แต่แก่นแท้ของการสวดมนต์ที่สำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนา คือการฝึกใจให้สงบ ให้เกิดสติปัญญา และนำพาชีวิตไปสู่ความดีงาม แท้จริงแล้วมนต์ก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ใหญ่ที่เราบ่มเพาะขึ้นมาครับ หากเราอยากลิ้มรสผลไม้ที่หอมหวาน ก็ต้องหมั่นดูแลต้นนั้นด้วยความรักและเอาใจใส่ทุกวัน มนต์ก็เช่นกันครับ หากเราปรารถนาผลอันประเสริฐสูงสุดจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสงบใจที่แท้จริง สติปัญญาที่เฉียบคม การเอาชนะความกังวลในจิตใจ หรือการปกป้องคุ้มครองจากเหล่าเทวดา เราก็ต้องหมั่นสาธยาย นั่นคือการบ่มเพาะจิตใจด้วยพระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์อยู่เสมอ เมื่อจิตใจได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างดีงาม ต้นแห่งปัญญาและความสุขสงบ ก็จะผลิบานอย่างเป็นรูปธรรมในตัวเรา นำพาชีวิตไปสู่ผลอันงดงามอย่างแท้จริงครับ และในตอนต่อไป เราจะนำท่านไปสำรวจอานิสงส์พิเศษของมนต์ต่างๆ ที่ผ่านการตกทอดมายาวนาน เพื่อเปิดเผยให้เห็นว่าแต่ละบทสวดนั้นมีคุณค่าและผลลัพธ์อย่างไรบ้าง โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ